สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ เขาเป็นใคร มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ เขาเป็นใคร คิดอย่างไรเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใครแอบเสียดายคุณอยู่ ดวงใจ เขาคือดวงใจของคุณ คุณคือดวงใจของเขา ดวงใจ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ คนที่เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ทั้งรักทั้งห่วง ห่วงคุณ แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาในตอนนี้ ขอมั่นหมาย ขอความรัก แอบเสียดาย ตัวเขาอยากขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน ขอคุณแต่งงาน อยากพัฒนาความรักไปกับคุณ หรือคนที่คุณอะ เหมือนที่ผ่านมาคุณอะ กับเขาก็จะสร้างครอบครัวจะแต่งงานกัน แล้วเป็นอย่างไรอะ แล้วเสียดายน่ะ เศร้า หันหลังให้กัน ไม่เข้าใจกัน ตอนเนี้ยเขาอยากขอคุณแต่งงาน ขอมั่นหมาย พัฒนาความรักไปกับคุณ เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็เศร้า มีเคมีต่อกัน แอบเสียดายคุณ ดูเหมือน อยู่ที่คุณนะ บางคนบางท่านคุณก็รู้สึกเนี่ยมีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆอ่ะ ที่ผ่านมา ณ ตอนนี้คุณกับเขาก็ยังรู้สึกดีๆต่อกัน มีเคมีต่อกัน คุณไม่ต้องพูดก็รู้ใจกัน แต่ความรักนี้ดูเศร้า แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา เขาจะมาขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน อยากพัฒนาความรักไปกับคุณ เขาว่าคุณคือคนที่เขาจะสร้างครอบครัวเนี่ย ขอความรักอ่ะ เสียดายเรื่องราวที่ผ่านมา มุมส่วนตัว คุณกับเขาแตกต่างกันนะ ชอบคนละแบบคนละอย่าง แล้วไพ่ก็ย้ำซ้ำ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่ในตอนนี้ และคุณคือดวงใจของเขา จะทำอย่างไรอ่ะ สายเปย์ เสียดายคุณ แต่เขาอยากจะเหมือนทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ หรือเป็นคนที่คุณอ่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนเขาคิดเรื่องราวที่ผ่านมา คุณดีกับเขา ทุ่มเททุกอย่าง ความรักที่คุณมอบให้เขาอ่ะ เปย์ให้เขา เหมือนที่คุณทำได้อะให้เขา แล้วเขาจะทำอย่างไรอะเนี่ยที่เดิมไม่เหมือนเดิมเขาต้องการให้ความรักนี้เหมือนเดิม รอคุณอยู่ที่เดิมเสียดายคุณอยากย้อนเวลาเนี่ยเขาจะขอมั่นหมายขอแต่งงานกับคุณจะพัฒนาความรักไปกับคุณ รอให้เขาอยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะ ไม่บังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเป็นบุพเพสันนิวาส เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้เขาว่า แม้จะมีอุปสรรคปัญหาไกลห่างกัน ใช้เวลานานเพียงไรเป็นปีเป็นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในที่สุดก็จะกลับมาเป็นคู่กันเขาเสียดายแอบเสียดายแล้วก็หวังว่าคุณกับเขาจะได้เป็นคู่กัน ว่าเป็นเนี่ยเป็นบุพเพสันนิวาสแล้วไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันต้องเป็นคู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันสรุปเขาจะต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ ใต้สำรับ มีกันในวันที่ลำบากน่ะคุณเคยดูแลช่วยเหลือเขาเวลาที่เขาลำบาก แล้วเขาว่าคุณจะไม่ทิ้งเขาเวลาที่เขาลำบาก คุณคือคนที่จะอยู่เคียงข้างเขา อยากเริ่มต้นใหม่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอยากมาง้อมาพูดมาคุย บอกให้คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาแอบเสียดายคุณ ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วคุณดีกับเขา แล้วเขาจะทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณด้วยตอนเนี้ยแล้วเขาเสียดายแล้วเขาจะเปย์ทุ่มเทความรักที่ดีๆให้คุณมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ แต่ตอนเนี้ยคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขาแต่ในความแตกต่างอ่ะ ก็เหมือนอยู่ด้วยกันได้ เขาจะขอมั่นหมายขอแต่งงานขอความรัก จะเอาชนะใจคุณ เสียดายคุณแล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ แล้วเรามาดูว่า เขาเป็นอย่างไรคิดอย่างไรเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณเนี่ย เขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ คิดอะไรอยู่จะทำอย่างไรต่อไปสัมภาระ เสียดายรักคุณมาก คิดถึงคุณมาก เหมือนหนัก สบายยังไหว เขาอยากบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาจะเอาชนะใจคุณยังไหวรักคุณมากเขาอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณ พูดคุยเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาหึงหวงห่วงคุณมากตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ อ้อมกอดแห่งรัก อยากกอดคุณ ต้องการความรักความอบอุ่นจากคุณ เขาว่าคุณพอคู่กับไพ่มีเคมีต่อกันเนี่ย คุณรู้ใจเขาแล้วเขารู้ว่าคุณรักเขา รักของคุณน่ะอบอุ่นจริงใจ เขาจะติดต่อมาหาเตรียมจัดส่งเดินทางมาหา คิดถึงมากเสียดายมาก แบ่งปัน ปรับความเข้าใจกับคุณคุณมอบความรักที่ดีให้เขาเขาจะมอบความรักที่ดีให้คุณเป็นสายเปย์อะ คุณเปย์คุณดีกับเขาเขาก็จะดีกับคุณเสียดายคุณคุณคือคนที่ใช่ที่จะไม่ทอดทิ้งเขาทอดทิ้งเขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาอะ เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณเนี่ย การเจริญเติบโตต้องการพัฒนาความรัก ให้ผลิดอกออกผลเจริญเติบโตไปข้างหน้าต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม มีคุณอยู่เคียงข้างคิดถึงคุณ เขาไปในที่ที่ที่เคยไปกับคุณอยู่กับคุณแล้วก็คิดถึง เสียดายคุณอยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ให้คุณกลับมาเหมือนเดิม รักเขาเหมือนเดิม ดีกับเขาเหมือนเดิม โดดเด่นคุณอยู่ในหัวใจเขาแล้วเขาว่าคุณคือคู่ของเขานะเขาว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้เวลาส่วนตัว คุณก็ใช้ชีวิตของคุณเขาก็ใช้ชีวิตของเขา แต่เขาต้องการอ้อมกอดแห่งรักของคุณอยู่กับคุณไปยืนยาว รักยืนยาวมั่นคง เทวดาประจำตัว เขาต้องการให้คุณอยู่เคียงข้างเขา เขามีความสุข เสียดายแต่เขาไม่ยอมแพ้ แล้วเรามาดูว่า มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณเนี่ย สถานการณ์ความรักคุณเป็นอย่างไร ให้ไพ่ช่วยบอกทีความรักคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปสถานการณ์เรื่องราวความรักคุณ จะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกว่าอย่างไร จุดเริ่มต้นใหม่จบเริ่มต้นใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ชีวิตคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่ผ่านมาจบไปแล้วเริ่มต้นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ จุดเริ่มต้นใหม่การปลดปล่อยอดีต การเกิดใหม่เนี่ย เปลี่ยนผ่าน จบเรื่องเศร้าๆไปแล้ว เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ การพูดจะได้พูดคุยเรื่องราวที่ผ่านมา เสียดายอยู่ที่คุณเพราะมีคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ อยากพูดอยากคุยกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณ การก่อวินาศกรรม การสร้างใหม่ คุณกำลังซ่อมแซมหัวใจคุณอยู่ในตอนนี้ เนี่ย การซ่อมแซมแก้ไข แล้วคิดพินิจพิจารณาอยู่ที่คุณจะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไรเพราะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณทุกคนเก่ากลับมาใหม่ก็อยู่ที่คุณความรักพลังงานความรักคุณอะ ไม่ใช่วันนี้ นะเหมือนอันนี้ไพ่บอกว่าอยู่ที่คุณอะขอบเขตที่คุณเลือกคุณตัดสินใจว่าจะ เลือกความเจ็บปวดแล้วหลีกหนีความเจ็บปวดน่ะ เพราะคุณยังอารมณ์เสียนะ คุณจะไม่ยอมให้อภัย มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณ ก็ให้เขาเสียดาย คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณไม่ให้อภัย คุณจะไม่กลับไปเรื่องเก่าๆ หรือคุณยังทำใจไม่ได้ ยังไม่ใช่วันนี้ ถ้าจะให้อภัยก็ไม่ใช่ตอนนี้ เวลานี้ หรืออนาคต ณ ตอนเนี้ยยังไม่ใช่ แต่อนาคตอาจจะใช่ เดี๋ยวสรุปเป็นอย่างไร คุณยังยึดติด อารมณ์ที่เหมือนยึดติดกับเรื่องราวที่ผ่านมา เรื่องราวที่เกิดขึ้น ข้อความโทรหามีอยากคนที่โทรหาอยากพูดคุยกับคุณ หรือคุณจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจอยู่ที่คุณ เพราะการเริ่มต้นใหม่ไพ่ว่าให้คุณจบ อดีตเริ่มใหม่ เรื่องราวดีๆ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณที่เจ็บที่ผ่านมาให้จบไป เพราะตอนนี้คุณกำลังดูแลหัวใจคุณ ซ่อมแซมแก้ไขหัวใจคุณ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ใต้สำรับว่าอย่างไร มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แว่นกันแดด การมอง การสะกดรอยตาม แอบเสียดายคุณ เรามาดู เขาแอบเสียดายคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณรักคุณ เขาจะเอาชนะใจคุณ แต่คุณดูใจยากๆ แต่คุณก็เหมือนคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ยังอยู่ที่คุณ เพราะคุณจะมีชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ แล้วเรามาดูพลังงานคุณ ไพ่พรหมญาณช่วยบอกทีเป็นอย่างไร คิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เนี่ย คุณดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ พลักษมี ใช้เวลา หรือไพ่ใบนี้พูดถึงคุณจะประสบผลสำเร็จสมหวัง มีโชค มีลาภ มีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ ชีวิตที่ดีๆ คุณมีดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์อะ พลังอำนาจที่ตัวคุณเอง การประสบผลสำเร็จสมหวัง มีโชค มีลาภอะ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ถ้ามองดูเรื่องความรัก ที่ผ่านมาโอกาสตัดสินใจผิดพลาด เลือกผิดตัดสินใจผิด หรือพบกับความผิดหวังเสียใจก่อน คุณถึงจะสมหวัง จะพบกับความเข้าใจในความรักชีวิต คุณมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า คุณเลือกความรักแบบพิถีพิถันนะ ตอนเนี้ย เพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต คุณต้องการคนที่รู้ใจคุณเข้าใจคุณยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ แล้วคุณจะพบรักตกหลุมรักมีคนมารักคุณเทพสุขห้วงแห่งความรัก หรือคุณจะให้อภัยเขาได้เพราะชีวิตใหม่น่ะ เพราะอยู่ที่คุณเป็นคนเก่า คนที่เสียดายคุณกลับมาใหม่ มีคนที่เนี่ยเขาเสียดายคุณอยู่ เขารักคุณ แล้วอยู่ที่คุณ คุณจะพบรัก ตกหลุมรัก ห้วงแห่งความรัก พบกับความสุข สมหวังเกิดขึ้นกับคุณ พระศิวะ แต่คุณไม่สามารถตัดสินใจด้วยความเหมือนมีมุมหักเหในชีวิตคุณ คุณเหมือนไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด คุณว่าคุณจะไม่รักเขาแล้วไม่ให้อภัยก็ทำไม่ได้ แต่ก็อยู่ที่คุณเลือก แต่ด้วยความอดทนเนี่ย เพราะใบนี้พูดถึงความอดทนความมานะพยายาม คุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แล้วคุณจะเลือกได้ในทางที่ดี เนี่ยโอกาสที่ดี พระพายอะวุ่นวายใจ คิดไม่ได้แก้ไม่ตก คุณปรารถนาความรักที่ดีได้สมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่ได้ดังที่คุณคิด คุณต้องการได้เป็นดังที่คิด แล้วคุณต้องการให้คนที่คุณรักอะเป็นได้ดังที่คุณคิด แล้วเขาต้องปรับตัวเข้าหาคุณนะ พระพายอะ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเข้าหากันได้ จบทศกัณฐ์ออกรบ ความเศร้าความผิดหวัง ความเจ็บปวด แต่ด้วยความอดทนของคุณน่ะ โอกาสที่ดีโชคดีเข้าหมุนเวียนเข้ามาหาคุณแล้ว พระราหู มองไม่เห็นแสงสว่าง มืดมิด ความเศร้า แต่อยู่ที่คุณนะ เพราะใบนี้พูดถึงยับยั้งชั่งใจ อดทน มีเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้คุณแก้ไข หรือด้วยคุณคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบที่จะตัดสินใจ ที่จะคิดจะพูดจะทำอะไรลงไป โอกาสตัดสินใจผิดหรือต้องรอบคอบ ถ้าคุณกระพบกับความสุข แล้วไพ่บอกว่าระวังความลุ่มหลงใจคุณเอง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ทำให้ชีวิตคุณพลิกผันไปในทางที่ไม่ดีได้ ใต้สำรับ พระพิฆเนศทรงหนู ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ชีวิตคุณไปในทางที่ดี ด้วยตัวคุณเองผลักดันตัวคุณไปในทางที่ดีได้ เรียนรู้อ่ะ ใช้เหตุที่คุณประสบมาน่ะ ทั้งสุขทุกข์ดีร้าย มาเรียนรู้มาพัฒนาปรับปรุงตัวคุณ ผลักดันให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายที่คุณคิดคุณวางไว้ได้ เรามาจับเพิ่มอีก จะเป็นอย่างไร พระเพลิงพยายามซ้ำนะ ว่าให้รอบคอบตัดสินใจนะตอนเนี้ย อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบ่ามไม่ทำให้อะไรดีขึ้น หรือเหมือนว่ามีคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่เนี่ย คุณดีกับเขาห่วงใยเขารักเขา แล้วเขาอะทำให้คุณเจ็บ เขาต้องการกลับมา แล้วคุณไม่ให้อภัย แต่ไพ่ว่าใจเย็นๆ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข เราก็จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบ่ามไม่ทำให้อะไรดีขึ้น พระพรหมฤาษีขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ด้วยความเฉลียวฉลาดความรู้ความสามารถของคุณ รักที่ใช้เวลาแล้วคุณจะสมหวัง ต้องรอคอยอดทน หรือบางคนบางท่านก็มีความสุขกับความเป็นโสด อยู่เป็นโสด แต่คุณจะพบรักนะ จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณจะพบรักตกหลุมรักห้วงแห่งความรัก ความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า แต่เรื่องเหตุอุปสรรคปัญหาเนี่ยเราต้องใจเย็นๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือด้วยความคุณใจเย็นน่ะ หรือไพ่มองอีกด้านหนึ่ง เพราะคุณพบกับความสุขเรื่องราวดีๆละ ด้วยความใจเย็นสุขุมรอบคอบของคุณน่ะทำให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมาได้ แล้วคุณพบกับความ สุขความสำเร็จสมหวัง โอกาสที่ดี สมหวังแบบ ที่คาดไม่ถึง ด้วยความประสบผลสำเร็จได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการน่ะ หรือด้วยคำพูด ด้วยเสน่ห์ ด้วยความสามารถของคุณนำพาคุณไปสู่ความสุขความสมหวัง เกิดขึ้นกับคุณ ใบต่อมาก็เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 19 หมายเลข 1 หมายเลข 30 หมายเลข 5 หมายเลข 13 หมายเลข 6 หมายเลข 9 หมายเลข 15 หมายเลข 4 หรือไม่เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม เขาเสียดายคุณ รักคุณ แต่ชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้า โอกาสที่ดีจะเกิดเพราะเทพศุกร์พบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ในทุกๆด้านทุกเรื่อง แต่มีพระเพลิงด้วย ใจเย็นๆ ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วทำให้คุณเข้าใจนะ อุปสรรคปัญหาเนี่ย แล้วก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ต้องใจเย็นๆ ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วเรามาดู พลังงาน ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาแอบเสียดายคุณ เขาคิดเขาจะทำอย่างไรอีก วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา เขากำลังคิดหาทางออก เทพพฤหัสบดีทบทวนทำความเข้าใจ เรียนรู้ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยความดีเขาคุณธรรมอะ พรหมวิหารธรรม ความดี ความเหตุที่มีเหตุผลนำพาไปสู่ความสุข ความสำเร็จสมหวัง แล้วเขา ใช้ความรอบคอบละคิด ทบทวนอะเหตุผล เฉลิมฉลอง พบกับความสุขสมหวังที่เขาคิดเขาหวังไว้ พระแม่คงคามองการไกลนะ ใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วเขาเป็นคนที่เหมือน ติดขัดช่วงแรกแล้วเขาหวังว่าทุกอย่างจะสำเร็จสมหวังได้ดังที่เขาคิดดูเหมือนเขาวางแผนชีวิตเอาไว้ เทพธิดาแมงป่อง ดูเขาชีวิตเขาพบกับกว่าจะสำเร็จสมหวัง กว่าจะพบกับเรื่องราวดีๆ ชีวิตเขาเหมือนมีอุปสรรคมากมาย ต้องใช้ความมานะพยายามอดทน ทำให้เขาเรียนรู้นะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ เรียนรู้ปล่อยวาง เข้าใจในซึ่งความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิต นะถ้ามองเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักทำให้เขาเข้าใจในความทุกข์ยากในเรื่องความรักเนี่ย แล้วปล่อยวาง แล้วเขาก็จะพบกับความสุขความสมหวังเกิดขึ้น เพราะตอนเนี้ยเขาแอบเสียดายคุณอยู่เขารู้เข้าใจแล้วเนี่ย แล้วเขาสามารถปกป้องตัวเขาเองและคนที่เขารักได้ เทพพุทธวางแผนชีวิตไว้แล้ว เขาจะเริ่มต้นใหม่ คิดรอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมที่จะออกจากอุปสรรคปัญหา นี่อันนี้ก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาใหม่ ผลักดันให้ประสบผลสำเร็จสมหวัง ท้าววิรูปักษ์ ตึกตองใคร่ครวญ วางแผนชีวิตให้รอบคอบ กำลังคิดพินิจพิจารณาเนี่ย แต่เขาดูนิ่งๆ นี่ก็ใช้ความทบทวนคิดวางแผนชีวิต เรียนรู้เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม ว่าจะทำอย่างไร แต่เขาต้องนิ่งพินิจพิจารณาให้รอบคอบ เขาเสียดายคุณ แต่เขานิ่งคิดหาทางออก นะในอนาคตจะสมหวังเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณจะไม่ยอมอะไม่ให้อภัย แล้วคุณแต่ไม่ว่าเป็นอย่างไรพลังงานของคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่เรื่องราวเนี่ยความสุขความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับคุณอะ โอกาสที่ดีเรื่องดีๆ ได้สำหรับเขารักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ดูเขารักคุณมาก ห้องแห่งความรักความเสน่หา พอใบนี้พูดถึงการลักลอบขุนแผนกับนางพิมพาลัยอะรักแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แต่รักต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี ตามหลักพระพุทธศาสนาที่เขานับถือที่คุณนับถือที่เขานับถือเนี่ย จะทำให้สมหวังปรับความเข้าใจกันได้อะเรียกหา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข5หมายเลข4หมายเลข3หมายเลข12หมายเลข1หมายเลข4 3หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข19หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดปีมะเสง หรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดราศีพิจิกหรือเกิดเดือนพฤศจิกายนหรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไร เขา แอบเสียดายคุณและเขาจะเอาชนะใจคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วให้ พลังงานความรัก พลังงานของจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ บอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้น บอกว่า การเกิดใหม่เนี่ย ทุกจุดสิ้นสุดจบแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ ความรักเนี่ยดูเขารักคุณมากกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ชีวิตคุณเจ็บปวดผิดหวังเสียใจ แล้วก็เหมือนทิ้งอดีตที่เจ็บเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสสวยงามใหม่ได้ โอกาสใหม่ชีวิตที่ดีๆ เรื่องราวดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ ใต้สำรับพูดถึงความปลอดภัย ความปลอดภัยคือรากฐานของชีวิต จงรักษาช่วงเวลาที่เงียบสงบเอาไว้ น่ะคุณจะพบกับความปลอดภัย ดูแลรักษา ตัวคุณเองหัวใจคุณความรักที่ดี ที่คุณมีให้เขาให้กับคนที่คุณรัก แล้วชีวิตใหม่โอกาสใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ เรื่องราวใหม่ๆที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ